ตอนนี้เราอยู่ในคลิปสรุปเนื้อเรื่องเกม Kingdom Hearts ครับ ความเดิมตอนที่แล้ว Maleficent ที่ฟื้นจากความตายตั้งใจยึดปราสาทดิสนีย์เป็นของตัวเอง โชคดีที่กลุ่มของโซล่ากลับมาที่นี่พอดี แล้วขัดขวางแผนของเธอไว้ได้ทัน หลังจากนั้นโซล่าก็เดินทางไปตามมิติของดิสนีย์ต่อ มิติแรกเป็นของ Pirates of the Caribbean โซล่าจะช่วยแจ็คเอาชนะบาโบซาและแก้คำสาป Dead Man's Chest ได้สำเร็จ มิติที่ 2 เป็นของอลาดิน โซล่าจะขัดขวางพีทที่ต้องการตะเกียงของจาฟาไว้ได้ มิติที่ 3 เป็นของแจ็คสเกลิงตัน โอกี้ที่เมเลฟิเซนต์ชุบชีวิตขึ้นมาจะลักพาตัวซานตาคลอสไป แต่โซล่าก็ช่วยไว้ได้ มิติที่ 4 เป็นของไลออนคิง โซล่าจะช่วยซิมบ้าเอาชนะสกาและกลายเป็นเจ้าป่าได้สำเร็จ มิติที่ 5 โซล่าจะกลับไปที่ฮอลโลบาสเตียน และพบว่าฮาร์ทเลสได้ขโมยหนังสือของหมีภูไปจนเสียหาย ทำให้หมีภูที่อยู่ในหนังสือความจำเสื่อมไปด้วย โซล่าเลยต้องออกรวบรวมหน้าหนังสือที่หายไป และคืนความจำให้ภูได้สำเร็จ มิติที่ 6 เป็นของ Little Mermaid โซล่าจะช่วยแอเรียลที่กลายเป็นคนจากเออร์ซูล่าได้สำเร็จ หลังจากนั้นเหตุการณ์จะตัดกลับมาที่ไคลิตัดสินใจว่าการรออยู่เฉยๆคงไม่ทำให้เธอได้เจอกับโซล่าแน่ แต่พอคิดเสร็จแอ็กเซลก็มาหาเธอพอดี และพยายามชวนเธอมาด้วยกัน เพราะทั้งคู่ต่างก็มีคนที่ตัวเองคิดถึง แต่ไคลิไม่ไว้ใจเลยวิ่งเข้าประตูวาร์ปอีกอันมาโผล่ที่ทไวไลท์ทาวน์และได้พบกับกลุ่มของเฮเนอร์ทำให้เธอรู้ว่าโซล่าก็เคยมาที่นี่เหมือนกัน แต่คุยกันได้ไม่นานแอ็กเซลก็มาพาตัวเธอไป ด้านโซล่าก็มาที่ทไวไลท์ทาวน์เหมือนกัน และได้เจอกับไซอาร์คที่บอกว่าแอ็กเซลจะพยายามทำทุกอย่างเพื่อเปลี่ยนโซล่าเป็นฮาร์ทเลส แต่นั่นเป็นแค่แผนหลอกของ Organization 13 ที่จะให้โซล่าสู้กับ Heartless ต่อ เพราะพวกเขาเสียทั้งล็อกซัสและชีออนที่เป็นผู้ครอบครองคีเบตไปแล้ว แต่เพราะโซล่าช่วยกลุ่มของไซเฟอร์จากพวกฮักส์เอาไว้ เขาเลยยกถ้วยรางวัลสตรักเกิลให้โซล่า หลังจากนั้นโซล่าก็รู้เรื่องที่แอ็กเซลได้ตัวไคลิไป
I gotta help Kairi. That was close.
Sora, are you okay?
Huh? What?
หลังจากนั้นกลุ่มของโซละก็เดินทางมาที่ฮอลโลบาสเตียนเพื่อพบกับกลุ่มของลีออน ซึ่งพวกเขาพบคอมพิวเตอร์ของแอนเซมและคิดว่าในนั้นอาจมีข้อมูลของ Organization 13 หรืออาจจะมีข้อมูลของไคลิ ลิคุ และมิกกี้ก็ได้ กลุ่มของโซละเลยตามมาที่ห้องทดลองของแอนเซม แต่พอโดนัลไล่จับสตริชบนคีย์บอร์ดทำให้พวกเขาถูกดูดไปขังไว้ในโลกข้อมูลของเรื่องทรอน ซึ่งตัวทรอนเองก็ถูกจับขังเอาไว้เหมือนกัน พวกเขาเลยต้องหาทางเข้าไปใน DTD เพื่อรีเซ็ตข้อมูลให้ทรอนกลับมามีพลังเหมือนเดิม แต่เพราะไม่มี password ทรอนเลยส่งกลุ่มของโซล่ากลับมาที่โลกจริง เพื่อถามรหัสจากแอนเซมที่เป็นเจ้าของ ซึ่งมิกกี้อธิบายว่าแอนเซมที่พวกเขาเคยสู้ด้วยในภาคที่ 1 เป็นตัวปลอม ส่วนแอนเซมเดอะไวส์ตัวจริงหายสาบสูญไป และมิกกี้เดินทางมาที่นี่เพื่อขอความช่วยเหลือจากเขา ส่วน DTD ที่พูดถึงก็ย่อมาจาก Door to Darkness ที่แปลว่าประตูสู่ความมืด และสิ่งที่ใช้เปิดประตูแห่งความมืดได้ก็คือหัวใจของเจ้าหญิงทั้ง 7 ดวง password จึงเป็นชื่อของเจ้าหญิงทั้ง 7 คนนั่นเอง ซึ่งก็คือเบล สโนไวท์ ออโรรา อลิส จัสมิน ซินเดอเรลล่า และไคลิ ทำให้ทรอนได้พลังกลับมา และกลายเป็นผู้ควบคุมระบบอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเขาก็เปลี่ยน password จาก Door to Darkness เป็น Friend ทำให้รหัสใหม่คือชื่อของโซลา โดนัล และกูฟี่แทน ในเมื่อทุกอย่างกลับมาเป็นปกติแล้ว กลุ่มของโซลาก็เริ่มค้นข้อมูลในคอมพิวเตอร์ แต่ไม่ว่าจะหาข้อมูลของไคลิ ลิคุ โนบอดี้ หรือ Organization 13 ก็ไม่มีข้อมูลเลย โซลาเลยทุบเครื่องจนทำให้ข้อมูลของ Ansem the Wise โผล่ขึ้นมาบนหน้าจอ แต่ข้างนอกก็เกิดเรื่องขึ้น Heartless จำนวนมหาศาลเริ่มต่อสู้กับฮาร์คทั่วทั้งเมือง ทำให้โซลาต้องรีบไปช่วยสู้ แต่มิกกี้อยากให้โซลาไปตามหาลิคุกับไคลิก่อน ถึงอย่างนั้นโซลาก็ยังขัดคำสั่งและลงไปสู้อยู่ดี ทำให้พวกเขาได้เจอกับแซมนัส ซึ่งมิกกี้จำได้ว่าร่างจริงของแซมนัสคือเซฮานอตผู้ช่วยของแอนเซมเดอะไวส์ แต่แซมนัสบอกว่าตัวเองไม่รู้เรื่องของไคลิ และจึงท้าไปว่ามิกกี้นั่นแหละคือคนที่รู้เรื่องของลิคุแต่ไม่ยอมพูด แล้วเขาก็หนีไป ซึ่งแอ็กเซลที่ตามมาติดๆก็บอกว่า Organization 13 กำลังปั่นให้โซลาสู้กับ Heartless เพราะเขามีคีย์เบดแต่พอไซอาร์คมาถึงแอ็กเซลก็หนีไป
Look, about Kairi, I'm sorry.
Axel.
Uh-oh.
We'll ensure he receives the maximum punishment.
I don't care about any of that. Just let me into the realm of darkness, okay?
If it's Kairi you're worried about, don't. We're taking very good care of her.
Take me to her.
Is she that important to you?
Yeah, more than anything.
Show me how important.
Please.
So you really do care for her. In that case, the answer's no.
You rotten!
Are you angry? Do you hate me? Then take that rage and direct it at the Heartless. Pitiful Heartless, mindlessly collecting hearts. And yet, they know not the true power of what they hold. The rage of the Keyblade releases those hearts. They gather in darkness, masterless and free, until they weave together to make Kingdom Hearts. And when that time comes, we can truly, finally exist.
What in the world do you think you're prattling on about? Kingdom Hearts belongs to me. The heart of all kingdoms. The heart of all that lives. A dominion fit to be called Kingdom Hearts must be my dominion!
Maleficent, no! No more Heartless!
I do not take orders from you!
Fool.
Oh no!
While I keep these creatures at bay, you devise a way to vanquish them forever.
Maleficent.
Do not misunderstand me. I shall have my revenge on you yet.
Maleficent!
Leave now!
I don't take orders from you!
Sora, come on!
But what about...
Now then, where did we leave off?
Huh? Which side are you guys on anyway?
The Heartless ally with whoever's the strongest. Yes, Sora. Extract more hearts.
No! The hearts! Maybe everything we've done, maybe it was all for nothing. What am I supposed to do if I can't use the Keyblade?
Imbeciles! You can't be trusted to do anything.
Huh?
Sora! Donald! Goofy!
Relax. Those three aren't going down that easily. The Keyblade's chosen one. He's a lucky kid.
See you soon.
สุดท้ายก็ขอฝากด้วยกับสปอนเซอร์ ggkeystore.com ผู้ให้บริการทั้งเกมและ Wallet มากมาย อย่าลืมแวะไปอุดหนุนกันครับ ลิงก์อยู่ใน description ใต้คลิป แล้วไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ